เห็ดละโงกจ้า สองดอกแหลกแหกหมานในมื้อนี้จ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ จูมนี่จูมใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง พี่น้องหนูพ้อเห็ดละโงกเหลืองจ้ะ ดอกเดียวจ้ะพี่น้องแต่ใหญ่ขนาดจ้ะ เก็บเห็ดสบนกแขก ก็มาพ้อเห็ดละโงกเหลืองจ้า อยู่โฮมเดียวกันเลยจ้ะ ดอกที่สองจ้ะ มาพ้อเห็ดสบนกแขกอีกจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกป่านาอาทุกท่านที่เขามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองมิกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกับสาวออนเบิ่งนะจ้าว่าสิได้สิหมานบ่จ้า เห็ดบดดินดอกแรกแหกหมานจ้า ดอกงามๆเลยจ้ะ มาเลาะเบิงเห็ดแดงกอจ้า ก็ลงมาหอดโฮมแล้วเนาะจ้ะ ก็มาลุ้นมาชมเบิ่งเนาะจ้าว่าโฮมนี่สิมีเห็ดแดงกอบ่จ้า เห็ดแดงกอจ้า ย่างเข้ามาก็มาพ้อโลดจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ ดอกที่สองจ้ะ อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ เห็ดละโงกจ้า สองดอกแรกแหกหมานในมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้สาวออนเดินทางเข้าป่าคนเดียวเด้อจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ ระโงกขาวจ้า สบนกแขกจ้า ดอกงามๆเลยจ้ะ อุ้ยจูมนี่จ้ะ งามขนาดจ้ะ ถ้าฝนบ่ตกห้ามเพิ่นก็ดอกงามอยู่จ้ะ จูมงามๆเลยจ้ะ ถ้าเพิ่นออกออกเป็นหมู่ใหญ่ เห็ดสบนกแขกนี่จ้ะ จูมเพิ่นจ้า เปิดใบตองเด้อจ้ะพี่น้องจึงสิเห็น เก็บเห็ดสบนกแขก ก็มาพ้อเห็ดระโงกเหลืองจ้า อยู่โฮมเดียวกันเลยจ้ะ มื้อนี้สาวออนเดินทางคนเดียวจ้า เก็บเห็ดกะสิสายแน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาแน่ละจ้า เห็ดสบนกแขก เห็ดระโงก เห็ดบดดิน เห็ดแดงกอจ้า ก็ไปลุ้นไปชมกันอีกนะจ้า ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังแน่จ้า เห็ดสบนกแขกใหญ่เต็มที่เลยจ้ะ อู้ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ พี่น้องมาพ้อเห็ดระโงกเหลืองจ้ะ ดอกเดียวจ้ะพี่น้องแต่ใหญ่ขนาดจ้ะ ออกดอกเดียวจ้ะ มีอยู่ดอกเดียวจ้ะพี่น้องแต่ว่าอุ้ยสุดยอดเรื่องความใหญ่เลยจ้ะ ใหญ่ขนาดจ้ะ มาพ้อเห็ดสบนกแขกอีกจ้า ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ อีกสองจุ่มจ้า ระโงกขาวจ้ะ ไข่เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ สองไข่จ้ะ บ่พ้อเป็นหมู่เลยจ้ะมื้อนี้ พ้อเทื่อละ สองสามจูมจ้ะ ละโงกขาวจ้า จูมหนึ่งจ้ะ เอาดอกนี้เขี่ยขึ้นมาหมุนเลยพี่น้อง แนมบ่เห็น อีกสองจูมจ้า อู้จูมนี่ อีหยังกัดขาเพิ่น หลุดออกเลยจ้ะ พออีกจูมหนึ่งจ้ะ จูมนี่จูมใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง ละโงกเหลืองจ้ะ จูมใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้ะ แต่ว่าได้เก็บหม้องละดอกสองดอกจ้ะ บ่พ้อเป็นหมู่ใหญ่เลยจ้ะ อีกสองจูมจ้า เห็ดเพาะหนังจ้ะ มื้อนี้เดินทางเข้าป่าหาเห็ดคนเดียวจ้า กะหมานอยู่จ้า ได้จนล้นกระตาเลยจ้า ก็มีเห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว เห็ดสบนกแขก กะเห็ดแดงกอ เห็ดบดดินจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าหมานจนล้นกระตาเลยจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เขามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวออนคนบ้านป่านำแน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ